หลังจากที่ปืน Canik sfx Rival ปืนสั้นโครงโพลิเมอร์ระบบเข็มแทงชนวนพุ่งกระแทกสัญชาติตุรกีก้าวเข้าสู่ตลาดปืนแข่งขันอย่างเต็มตัวและได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากผู้ใช้ที่เป็นนักกีฬาซึ่งเต็มไปด้วยคำชื่นชมมากมายในด้านประสิทธิภาพของตัวปืนและการใช้งานแต่ก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่พวกเขาอยากได้ก็คือโครงเหล็กครับซึ่งน้ำหนักของปืนมีผลต่อการยิงเร็วๆและได้เปรียบอย่างมากในเกมการแข่งขันครับทางโรงงานคานิคก็ไม่รอช้าผลิตปืน sfx โครงเหล็กออกมาทันทีในชื่อรุ่น Rival S ซึ่งตัว S ที่ต่อท้ายก็คือ Steel นั่นเองครับรายละเอียดของตัวปืนจะเหมือนกับ sfx Rival ทุกอย่างนะครับยกเว้นโครงทำจากเหล็กทำให้ตัวปืนมีน้ำหนักตัวพร้อมแมกกาซีนเปล่าถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่ กรัมครับลำกล้องยาว ห้า นิ้วหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรแมกกาซีนจุ สิบแปด นัดครับและให้อุปกรณ์เสริมต่างๆมาในกล่องพลาสติกแข็งขนาดใหญ่แบบครบๆไม่ต้องไปหาของแต่งมาเพิ่มครับกล่องทำมาอย่างดีนะครับภายในบุฟองน้ำสองชั้นแถมคู่มือการใช้งาน ปืน Rival S ครับแถมแมกกาซีน สาม อัน ซื้อ หนึ่ง กระบอกใหญ่แถมปืนจิ๋วกระบอกเล็กครับซึ่งก็คือชุดไขควงและภายในมีอะไหล่อย่างเช่นคันดึงสไลด์แผ่นเสริมความสูงปุ่มปลดแมกกาซีนสกรูน็อตขากล้องและเส้นไฟเบอร์ออปติกสำรองครับนอกจากนี้ก็ยังแถมแผ่นเปลี่ยนขนาดด้ามมาให้สองขนาดรวมกับที่ตัวปืนเป็นสามอันครับบอแมกกาซีนครับแถมส้นแมกกาซีนแบบ Quick Release หรือถอดเร็วมาให้สองอันนะครับเป็นวัสดุอลูมิเนียมและแถมซองปืนแบบพกนอกมาให้เลยนะครับซึ่งเป็นซองแบบล็อกโกร่งไกปรับความแน่นได้ครับใช้ลงแข่งขันยิงปืนได้เลยไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเติมครับอุปกรณ์ช่วยโหลดกระสุนนะครับชุดแส้ทำความสะอาด แผ่นรองกล้องจุดแดงฟุตปรินท์แบบต่างๆห้าอันครับนอกจากนี้หากสียังไม่ถูกใจก็ยังมีชุดแต่งเพิ่มความสวยงามเป็นออปชั่นเสริมอีกต่างหากนะครับเซตนี้จะเป็นสีแดงครับมีมาให้ทั้งคันค้างสไลด์ปุ่มปลดแมกกาซีนแผ่นเปลี่ยนขนาดด้ามบอแมกกาซีนและแผ่นปิดท้ายสไลด์ครับ เอาละครับมาดูรายละเอียดของตัวปืนกันนะครับสำหรับ Rival S จะมีสองสีคือดำ Dark Side และเงินโครมนะครับกระบอกที่ได้มาทดสอบนี้จะเป็นรุ่นสีเงินทั้งกระบอกคือ Rival S Chrome ครับกำปืนแล้วรู้สึกว่าน้ำหนักดีมากครับให้ความรู้สึกหนักแน่นมั่นคงกริปปืนได้ถนัดดีครับปืนกระบอกนี้ออกแบบมาสำหรับผู้ใช้งานที่ถนัดซ้ายและขวานะครับคันบังคับต่างๆจึงมีมาให้ทั้งสองข้างและวางอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานที่สุดครับอย่างเช่นคันค้างสไลด์ที่มีให้ทั้งสองข้างนี้นะครับการคันค้างสไลด์ยาวยื่นออกมาด้านหลังพอดีกับนิ้วโป้งของเรา ทำให้การขยับนิ้วโป้งขึ้นไปกดเพื่อปลดทำได้ง่ายมาก และไม่แข็งจนเกินไปด้วยครับ สไลด์ของตัวปืนก็ยังคงคอนเซปต์ความสวยงามโฉบเฉี่ยวเหมือนกับรุ่น Rival นะครับ หลังสไลด์ร่องตื้น หน้าสไลด์ร่องลึก เจาะรูด้านข้างและด้านบนเพื่อลดน้ำหนัก ปลายสไลด์เรียวจับถนัดครับ คางปืนไม่เต็มนะครับ และมีรางติดไฟฉายหรือเลเซอร์ครับ สังเกตดูนะครับว่าใต้สไลด์จะมีการกัดเอาเนื้อส่วนที่ไม่จำเป็นออกด้วยเพื่อรีดน้ำหนักสไลด์ให้เบาที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ รวมถึงด้านหน้าสไลด์ด้วยเช่นกันนะครับ เนื้อลำกล้องหนามากครับ และเซาะร่องแบบฟลุตนะครับเพื่อความสวยงามรับกับลายของสไลด์ครับ รวมถึงรางเพลิงก็มีการกัดลวดลายกลมกลืนไปกับร่องสไลด์เช่นกันครับ ด้านท้ายสไลด์จะมี Striker Indicator นะครับ เมื่อขึ้นสไลด์เข็มง้าง เราจะสามารถมองเห็นปุ่มสีแดงนี้ได้อย่างชัดเจนครับว่าตัวปืนพร้อมทำงานนะครับ ศูนย์หลังปรับได้ สี่ ทิศทาง ใบศูนย์เซาะร่องลดแสงสะท้อน และสามารถถอดออกเพื่อติดตั้งกล้องจุดแดงได้ครับ และศูนย์หน้าฝังแท่งไฟเบอร์ออปติกสีแดงสดครับ ช่องไฟห่างกำลังดี เหมาะสำหรับการยิงแบบต่อสู้และแข่งขันยิงปืนที่ต้องจัดศูนย์เร็วๆครับ ซึ่งเส้นไฟเบอร์สีแดงรวมแสงได้สว่างดีมาก โดยเฉพาะในสภาพแสงแดดจัดครับ และตัวปืนแถมแผ่น plate สำหรับติดตั้งกล้องจุดแดงยี่ห้อต่างๆ มาให้ครอบคลุมแทบทุกยี่ห้อในตลาดครับ ไม่ว่าจะเป็น Leupold Trijicon Holosun Vortex และมี Canik รุ่น เอ็ม ศูนย์ สอง ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Canik เองครับ สังเกตดูนะครับว่าการปาดหลังสไลด์ต่ำเพื่อวางแผ่นรองกล้องลงไปนั้นทำให้เมื่อวางกล้องลงไปบนสไลด์แล้ว ตัวกล้องจะไม่สูงจากแนวเล็งเดิมมาก ความผิดเพี้ยนในการเล็งและยิงก็จะน้อยลงด้วยเช่นกันครับ และจุดแดงขนาด สาม เอ็ม โอ เอ ก็ใหญ่และสว่างพอที่จะใช้งานในสภาพแสงแดดจ้าๆแบบบ้านเราได้สบายครับ หน้าด้ามแกะ checker ลายตารางนะครับ มีแผ่นเสริมขนาดด้ามครอบด้านข้างและด้านหลัง และมีพื้นผิวกันลื่นคล้ายกระดาษทรายเต็มพื้นที่ครับ หน้าโกร่งไกแกะ checker ลายตารางนะครับสำหรับผู้ใช้ที่มีมือขนาดใหญ่ grip สูงจนต้องวางนิ้วชี้ไว้ที่หน้าโกร่งไกใต้โกร่งไกปาดเว้าสูง สอง จังหวะแบบ Double Undercut นะครับ เว้าคอด้ามเพื่อให้ทรงคอด้ามคอดจับถนัดและกดปุ่มปลดแมกกาซีนได้สะดวกครับ นอกจากนี้บริเวณเหนือโกร่งไกทั้งสองฝั่งติดตั้งแผ่นเล็กๆแกะ checker นี้ไว้เพื่อทำหน้าที่คล้ายพักนิ้วโป้งมือข้างไม่ถนัดนะครับ ช่วยให้ออกแรง grip ปืนได้แน่นยิ่งขึ้นครับ ปลายด้ามผายด้านในกว้างเพื่อให้บรรจุแมกกาซีนได้สะดวกรวดเร็วครับ และปุ่มปลดแมกกาซีนน้ำหนักกำลังดีครับ ซึ่งหากว่าเตี้ยไปก็สามารถเสริมความสูงได้และเปลี่ยนข้างซ้ายขวาได้ด้วยเช่นกันครับสำหรับแมกกาซีนจุสิบแปด นัดครับ ด้านหลังของแมกกาซีนเจาะรูสำหรับมองตรวจสอบจำนวนกระสุนทุกนัดทำให้เรารู้ว่ามีกระสุนเหลืออยู่ในแมกกาซีนกี่นัดนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากในการแข่งขันที่แต่ละประเภทจะจำกัดจำนวนกระสุนแตกต่างกันครับ และแถมส่วนแมกกาซีนอลูมิเนียมแบบ Quick Release มาให้นะครับ ถอดง่ายไม่ต้องใช้เครื่องมือ ซึ่งมีประโยชน์ในการแข่งขันอีกเช่นกันครับ เพราะว่าต้องคอยถอดแมกกาซีนที่ปล่อยตกพื้นออกมาทำความสะอาดบ่อยๆครับไกปืนอลูมิเนียมเป็นไกตรงแบบ เก้าสิบ องศาครับ คือเมื่อเหนี่ยวไกสุดไกจะตั้งตรงทำมุม เก้าสิบ องศาพอดี มีลิ้น safe หน้าไกกว้างเกือบเต็มพื้นที่ครับ ซึ่งทำให้เราเหนี่ยวไกตรงไหนก็ปลด safe หน้าไกและพร้อมทำงานครับ แม้ว่าไกของปืน Canik จะเป็นระบบเข็มแทงชนวนพุ่งกระแทก แต่เป็นแบบง้างเข็มสุดทางนะครับ ซึ่งทำให้ไกคมเฉียบและ reset สั้นมาก สู้ไกซิงเกิลล้วนของปืนหลายๆกระบอกได้เลยครับ และชั่งน้ำหนักไกได้ สี่ ปอนด์ การถอดปืนนะครับ ปลดแมกกาซีนนะครับ ตรวจสอบรังเพลิง เหนี่ยวไกเปล่า ดันคันปลดสไลด์ลง ดันสไลด์ไปข้างหน้าและยกชุดสไลด์ ถอดชุด guide rod และลำกล้องครับ และการใส่กลับก็ใส่ชุดสไลด์จากด้านบนได้เลย ไม่ต้องใส่จากด้านหน้านะครับ guide rod เดิมโรงงานเป็นแบบ captive คือ guide rod และสปริงจะเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยนะครับ ซึ่งสปริง recoil กำลังดีไม่แข็งหรือนิ่มเกินไปครับ สังเกตดูเนื้อลำกล้องหนามากครับ เรื่องความแข็งแรงทนทานคงไม่ต้องพูดถึง และปัดเงาหน้าทางลาดป้อนกระสุนมาให้เรียบร้อยครับ มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือแม้ว่าหน้าตาจะเหมือนกับ Canik Rival โครงโพลิเมอร์แต่ว่าลำกล้องใช้กันไม่ได้นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นการปรับขนาดแท่งลาดใต้ลำกล้องนี้ให้มีความแข็งแรงและมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ หงายดูใต้สไลด์ครับ มีการกัดเอาเนื้อสไลด์ด้านในที่ไม่จำเป็นออกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับทำให้น้ำหนักของสไลด์อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสอง กรัม คือพอๆกับน้ำหนักสไลด์ของ ซี แซด Shadow สอง ที่สไลด์สั้นกว่าครับ และมีสมอกั้นเข็มแทงชนวนเป็นระบบ safety อีกชั้นหนึ่งครับ สังเกตดูหน้าสัมผัสของสมอกับขาเขี่ยสมอนะครับ จะเป็นแผ่นชนกันมีหน้าสัมผัสนิดเดียวทำให้การดันสมอมีผลกระทบต่อน้ำหนักไกน้อยมากครับ โครงเหล็กหนามากครับ และกลไกการทำงานของชุดลั่นไกส่วนที่เสียดสีปัดเงามาให้ทุกชิ้นทำให้ลื่นไปหมดทุกส่วน ผลที่ได้ก็คือไกลื่นๆนั่นเองครับ Canik Rival S ลงแข่ง ipsc ประเภท Production และ Production Optics ได้นะครับ และลงกล่อง ipsc Standard Box ได้ครับ เท่ากับว่าลง Standard Division ได้ด้วยครับ สำหรับ idpa น้ำหนักไม่เกิน สี่สิบสาม ออนซ์ และลงกล่อง เอส เอส พี ได้ เท่ากับว่าลง อี เอส พี และ ซี โอ ได้ด้วยครับ และสำหรับ HDP ที่ชั่งน้ำหนักปืนอย่างเดียวและไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ กรัม ก็ลงแข่งประเภท Stock Pistol Modified Pistol และ Carry Optic Pistol ได้ครับ ซึ่งเรียกได้ว่าไปได้หลาย Division ครอบคลุมทุกชนิดกีฬาประเภท Action Shooting ครับ สำหรับการยิงนะครับ ผมทดสอบด้วยกระสุนหลายชนิดทั้งของไทยและของนอก ไม่พบอาการติดขัดครับ ตัวปืนมีความแม่นยำมาก balance ของปืนดี เมื่อ grip ปืนแล้วให้ความรู้สึกหนักแน่นดีมากนะครับ น้ำหนักของโครงปืนที่ทำจากเหล็กช่วยให้การยิงปืนกระบอกนี้สนุกและ recoil ของปืนนุ่มนวลมากครับ ไกดี reset สั้น option ครบ ตัวปืนมีรูปร่างหน้าตาสวยงามเตะตาผู้พบเห็น Rival S นี้เหมาะมากสำหรับนักนิยมปืนสายแข่งขันที่สามารถนำเอาปืนกระบอกนี้ไปลงแข่งได้ครอบคลุมหลายประเภทมากที่สุดกระบอกหนึ่งครับ ขอขอบคุณ ปืนเทพากร ผู้ส่งทดสอบ บริษัทไทยอาร์มส์ บริษัทบูเลตมาสเตอร์ สนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอ่านบททดสอบ Canik Rival S อย่างละเอียดโดยผม Phongpat Greeprom ได้ใน นิตยสารอาวุธปืนฉบับ ห้าแปดหก สิงหาคม หกหก และสั่งนิตยสารได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องรีวิวของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ